นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแข่งกินเอ่อผลไม้เปรี้ยวหน้านิ่ง ใครหน้าไม่นิ่ง เอาอะไรดี ดีดมะกอกเดี๋ยวเราจะมาจับว่าใครแพ้ดีดมะกอกด้วยนิ้ว
แต่อะไรอ่ะ
ดีดยังไงวิธีดีด
ด้วยนิ้วพี่
อดีตมะกอกนี่ไงมือ
ดีดดีดต้นมะกอกเหรอ
ดีด ไอ้ที่เราจะชิมก็คือเป็นกะลิงปิงทุกคน
ก็ อ่ะอันนี้ตะลิงปิงสุก
แต่ว่ามันจะมีกะลิงปิงแบบสดกับกะลิงปิงแบบแห้งทุกคน อันนี้จากบ้านก๋วยเตี๋ยวเรือล้อมสุกครับคุณป้าเอามาให้
อันนี้แห้งนะครับ
อ่ะลองก่อนเลยลองแบบแห้งก่อน แล้วจับหน้านะ เห็นหน้าทั้งสามคนนะทุกคน
อ่าครับ
อ่ะเอาหน้าเขาหากล้องนะ
ห้ามโกงนะห้ามโกง
อ่าห้าม
ห้าม
กิน
โกงห้ามโกงนะห้ามโกงนะ
โกงนะกินอันนี้กินนะกินนะ
อ่ะกิน
อ้าวชิวๆครับทุกคนกระลิงปิงแห้งอืมอืม
โอเคอ่ะ
อ่ะต่อไป อันนี้แบบแห้งชิวๆทุกคนต่อมานี่เขาเรียก signature ของเราในคลิปนี้กระลิงปิง
จะจับ จะจับผิดแต่กู
เออกระลิงปิงแบบสดทุกคนเดี๋ยวดูว่าใครจะโดน
อ๋อ
จ้องเดียวโอ้ดูดิ
เร็วดิอ่าอ่าโน่นโน่นเอาละนู่นละเฮ้ย
เจี๊ยบ
หวานเหรอพูดเป็นเล่น
อืมหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย
ไม่เปรี้ยวเลย
ไอเฮ้ย อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังมันมันมีเอฟเขาเรียก effect effect
ยิ้มหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มันมี หวานจริงเหรอ
หวานหวานไม่เอาแล้วเอา
แล้วคุณจะดีดใครสองคนหน้ามันนิ่งกันหมดเหลือเหลือเราเนี่ยเม็ดไหนเอาเม็ดเล็กหน่อยเว้ย
โอ้ขี้โกงว่ะ
เอาละเราว่าจะโดนดีดหรือเขาดีดเราอืมอืมอืม
มามา
เดี๋ยว
น้ำลายไหล
เอาตัวช่วย
โอ้โห
อืมอยากกินม่วงโคตรอร่อยอะ
โอ้โห
มา มาหนูเมื่อกี้มะนาวมารอบเดียวกัน
ไหน ไหนว่าหวานวะ
ยังไงหวานเลยนะ
มา
พักก่อน
อ่ะจับก่อน
อ่ะเดี๋ยวจับไว้ให้จับไว้
เอามา อ่าจับ
จับจับนะ
จับไว้
จับนะ เอ้าโทษโทษโทษโอ้อมจับมา
มันเอาคืนเอาคืนอืม
เฮ้ย เอาหน้าเอาลงเออนี่เอ้ย
ครับ
โอ้โห ดีดเป็น นี่
อืม
อืม
มันไส้มากเลยนะ
หลังก๊อกก๊อก
โอโอเค
นี่โอ้โห
เลยอ่ะโอ้
เป็นเกมเล่นสนุกกันนะครับผมไม่มีอะไร
เออ
ก็ลองไปหาดีดนิ้วมือเพื่อนดูนะ ระวังจะโดนตีนนะ
ทำไมพี่ไม่ได้ดีดวะ
ดูดูนิ้วเด็ดูนิ้วเด็โดนไปทีนี่ถึงหัวนิ้วหักเลยนะ
ดูนิ้วก้อยกันโอ้โหคนละไซส์เลยอะ
ใช่ โอเคครับผม
โอเคสนุกครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.